พัฒนาเขา
อ้าวพยศสวัสดีครับ
ของฝากพวก
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ไฟ
เจ้าหลงทางคือข่อยบ่
บ่หลงเด้
โอ้ยสุดยอดเลย
มันพาข่อยวนบ้านนู่นบ้านนี่อีภาคมันนี่
บ้านใด
ปล่อยว่าแล้วข่อยเบิ่งเล่าอยู่
บ่รู้
เจ้าเขาสาราลำดวนติ
บ่รู้คือกันข่อยมาริมอ่างน้ำ
แมน แสดงว่าเขาสาราลำดวน
เจ้าต้อง เจ้าออกจากกระบินบ้านเราแล่นตรงมาเลยแล่นตรงมาอย่างเดียว
บ่ ข่อยมาเขาบอกว่าทางคนของหนีภาษีสมัยก่อนอิหยังเขาว่าหั่นแหม
เจ้าจับ จี พี เอส ที่ไหน
อยู่พุ่นแล้ว
จับกันจับญี่ปุ่นมันมันพาเจ้าเลี้ยวสาราลำดวน
เพราะว่า บอกเขาคอมเมนต์มาแล้วก็บ่เบิ่งเฮา
เออ
เลี้ยวซ้าย
น่ะเขาคอมเมนต์ว่าให้ไปท่าด่านท่าดินแล้วก็บ่บ่ฟังเขาดอก
แต่ว่ามันใกล้นะห้าสิบกว่ากิโล
บ่
มาออกนี่ห้าสิบกว่ากิโล
เราไปเชื่อแต่หมู่เล่าล่ะผู้สาวเล่าล่ะ
ดีแล้วมันมัน
บอกดีดีผู้สาวเรา
มันได้เถียงกันมันสิได้เถียงกัน
ปลาเกียงอันนี้มาฝาก
อิหยัง
วันนี้เขาซื้อผู้สาวเอาเสื้อมาขายกันเลย
ครับสวัสดีคร
เพิ่นัเพิ่นเอามาอยู่ครับเอามาอยู่พอยศเพิ่นหันไปเฉียงเฉียงแมันบ่
บ พ่อกัน ก็เกียงตรงเลยครับตัดไปหมดเลย
บ่ตรงไปตรงไปเหรอ
อันนี้เป็นที่พักห้องเบิร์ดดิพักในเบิร์ดดิ
อ๋อ ยอดเลย
ห้องหน้าทุกคนนี่ห้อง
อุ้ย
เอาอันนั้นมาเยอะเลย
คอยเด้อ โอ้ยคอยว่าพระมานำหา กำลังสิว่ากำลังสิว่ากราบนมัสการ
ไอ้ที่ไอ้ที่วันนี้ครับ
ข่อยบ่กินเหล้า
โอ้ยพอจากกระเบื้องได้ไหมอ่ะ
โอ้ โอ้น้ำผึ้งบ่ดิโอ้
น้ำเพิง
ข่อยบ่กินเหล้าโอ้
น้ำเพิงเนี่ย
ขอบคุณครับ
ปลาเกียง
ของไผเอามาให้
ปลาเกียง
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บอกว่าวันวันที่เท่าไหร่วันวันน้องบักไฟเพิ่นยังเสียวพระพุทธรูปพระประธานมาให้มีอะไร
ถ้าสิกินนะใส่มะนาวกินเนาะ
พระพุทธชินราช
น้ำน้ำ
ใส่มะนาวใส่น้ำร้อนกิน
เออฮ้อน
ข่อยมีน้ำร้อนอยู่เด้
น้ำ น้ำฮ้อนมาได้น้ำอุ่นป๋า
เออน้ำอุ่น
เออมันสิตาย
น้ำฮ้อนมันตายต้องน้ำใช้น้ำ
บ่
ตาย
อุ่น
เอ้า
มันมีไอ้นั่นดิ
มันสิบินบ่นี่
ไม่มันจะมีเชื้ออะไรของเขาแม่ในน้ำผึ้งเดือนห้าแม่
น้ำอุ่นน่ะนะใช้น้ำอุ่นจะไปใช้น้ำฮ้อนน้ำเบิงอยู่
เออ
จะไปใช้น้ำฮ้อนไม่ได้ขาดน้ำฮ้อนเจ็ดได้เจ้า
พี่ฮัทไปพุ่นตรงไปพุ่น
<laughs>
หันไปข้างหน้าไปเลยออกไปบอกนี่ที่ด่านนี่ครับนี่พอดีเลย
นอนเลย
สิไล่ข่อยเขาเมียนคือเขาทีนี่
จากแล้วข่อยจอดแล้วได้ข่อย
เป็นไงมามาวัดโคงมาตรงหรอกผมหลาย
มัน มันเข้าได้อยู่ที่เจ้ารถหกล้อ
เอาได้
มันติดต้นไม้เด้
โอ้ยเข้าไปรถนี่เข้าไปดีกันป้าดิ
มาเออจอดนี่ล่ะนี่พยศ
ก็น่ารักอยู่ไปบ้านพ่อจังเลยมัดอยู่รถ
น้ำผึ้งฮะมื้อนี้มันบ่เคยได้เล่นอยู่อันอันอันกระบินบ่ไกล
โอ้
ร้อยกว่าโล
กระบินน่ะ
แม่น
โอ้
บ้านอิหยังบุหือเมื่อคืนนี่หือเบียร์บ้านหยังหือ
บ้านบ่ได้แต่ว่าวัดวัด
อันนี้สำคัญกว่า
มาอีกแล้ว
นั่งอยู่หั่นล่ะบ่ต้องถ่ายดอกคลิปหั่นสามสี่คันนะครับโอ้ น้ำเพิง ทีมงานเรามาแล้วนะครับ น้ำเพิงเอาไปกินน้ำห่อน นี่อาจารย์มากินดีด้วยนี่ ใส่น้ำห่อนกินน้ำอุ่น กินแล้วก็นอนไปเธอเหลอเลยเหรอ
มันมาเถอะเลยแล้ว ดังมันมาได้เรื่อย
โอ้ยเริ่มห่อนละ น้ำไหลดีป่ะเบียร์ เริ่มห่อนละ มาถ่ายคลิปก่อน เฮ้ย ไปหายายติงก่อนแล้วสิเว้าหยังให้ฟัง ยายติงแล้วสิเว้าหยังอ่ะ เอาแล้วปิดประตูเลย ยายติง จะสิเว้าหยัง สิเว้าหยัง บ่ เว้าโลด เว้าพื้นคนบ่ ฮะ บอกมา
บ้าติเว้าพื้นคนใส่กล้องจั่งใด
เอาเอาเอาหยุดก่อนเอาหนึ่งสอง หยุดเฮ้
แม่ว่ารักษาเท่าชีวิต
เอาเอาหนึ่งสองสามสองสาวดาวรุ่งหนึ่งสองสาม
รักษาเท่าชีวิตยายไล่เอ้ยพุ่นแล้ว
หน้าสูสีกันเลยวะ ความแหล่
สวยแมันบ่
น้ำพึ่งเดือนห้า ห้องว่านี่นะไปตามสายลม กรรมการว่าล่ะ พ่อคนกรรมการว่าล่ะ อืม ไปไหนพ่อ
เออ
ครับผม
อยากไอ้ศึกษาน้ำแหม่
ครับให้เออพ่อโยมมาไหม
ไอ้ว่าผมว่า จะเอา เฉียงเฉียงได้บ่
เสียงเสียงได้บ่ใช่ล่ะพ่อโยใส่
เนี่ยฮะ
เดี๋ยวขอไปเอิดแล้วมาแป๊บหนึ่ง
ไผ
เออเอาผู้จัดการ มาแล้วพ่อมาแล้ว
นั่นละจะเอาแบบนี้หันหลังไปต้นจำปา
ยายไล่ใส่ล่ะพ่อ ยังไปทางไหนล่ะพ่อ
ฮะ
ยังไปทางไหนล่ะ
ยังไปนี่ไปด้านใต้
อืมอ่ะ นี่ครับสั่งเลยครับสั่งเลยจะไหนแนวไหน
ผมว่าอยากปรึกษาน้ำปรึกษาได้นี่ ผมว่าถ้าตั้งตรงหันหน้าไปนี่มันแคบ จังปีกายมันแคบ ผมว่าอยากได้ล้านเสียงหน่อยนึง เอาหนา ไปที่แค่ต้นม่วงได้บ่
ต้นบองไงอ่ะ
ครับต้นม่วงไง
โอ้ยมันบ่ฮอดพุ่นเลยพ่อ
ฮะ
นี่นะเวทีอยู่รถคันขาวนี่ครับผมจะตั้งขึ้นนี้
ผมเอาสิที่ ตั้งแบบ
เอาดากเอา
ปีที่แล้ว
เออนี่นี่นี่ผมจะผมจะนั่งร้านขึ้นนี่แหละมันก็ดีประมาณฮอดหน้ารถขาวนี่แหละฮอดฮอดรถขาวนี่
ดากจำต้นม่วงเลย อันดาก
มันบ่ฮอดพุ่นเลยพ่อ
ต้นม่วง
บ่ผมว่าให้มันเฉียงไปไล่นี่สินะ
คันคันเจียงร้านค้าอีพ่อเหรอครับแต่ว่ามันได้หลายอยู่พ่อมาเบิ่งทางนี่มาเบิ่งกันนี่เวทีอยู่
มันแคบแล้วจังปีกายนี่นกน้อยว่ามันแคบนะ
พระเจ้าตั้งฮอดใส่
ตั้งนี่ละตั้งหาตรงออกไปนี่มันไม่แคบผมเบิ่งมันแคบ
เออ เวทีเพิ่นอยู่ไสบัดนี้เวทีเพิ่นตกไส
นะ ที่กระตกอยู่ประมาณนี้แหละนี่
นี่รถคันขาวเลยมันกันมันได้หลายอยู่เด้พ่อ
ครับ
คันเฉียงคันเฉียงมันไปติดร้านค้าเห็นปะที่พ่อมาเบิ่งมุมนี้แล้วกันคือสมมุติมันไปนี่เนาะแม่นบ่พ่ออยากให้อยากให้เวทีไปจังซี่ติ
บ่บ่ ผมผมสิเฉียงจากต้นม่วงมาหนี หันหลังไป
ไปจังซี่
ครับครับน้อยๆไปเนาะก็จากต้นม่วงนะครับ
เออ
จากต้นม่วงนั่นมาหาต้นม่วงนี่
ตรงก็ได้หลายอยู่
อืม
หันหลังไปหันหลังไปต้นสัมสานี่ หันหลังไปต้นสัมสา
เดี๋ยวเด้อผมเบิ่งกันเด้อ
เออเบิ่งผมปรึกษาน้ำเด้ ผมปรึกษาน้ำ
หนึ่ง เอาลองเบิงลองเบิงพิจารณาซ่อมเบิง มันกำลังดอกจะตัดมันเถอะ
ไม่ นวล
ฮะ
นวล
เอาติดติดแต่นี่พอดี
ดีครับ
ตั้งเขาก็ ตั้งเต้าใจ ตั้งตรงไหนตั้งไหน
แต่หนูก็รู้สึกว่าไรต้อง แม่นได้หลาย
ประมาณนี้บ่
แม่น
หน้าเวทีบ่
เออเอาคันนี้ออกจากอันอันชานเอาคันนี้ออกจากบาทนะชาน เอาคันนี้ออกจากบาทนะ
ชุดมิก ชุดมิกเนี่ยมันสิ
เยี่ยงเอาคันนี้
มันจะติดเต้นเขาเนี่ย
บ่ติดบ่ติด
เอาเขาหันแล้วพ่อกันเขากับเขาเลี่ยมซาร่าแล้วครับ นั่นน่ะเขาซื้อคันขาวน่ะ
เพิ่นอยากได้เสียงเดียวนี่
ครับ
ว่าให้เขียนไหม
เดี๋ยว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  จังคุยกันเออเดี๋ยวลูกเบิ่งกัน
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องชัยลำเพลิน Official ครับ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม